สวัสดีครับ วันนี้นะครับคลิปของผมเนี่ยจะพูดถึงเรื่อง รถยนต์จากจีนนะครับแล้วก็แต่เราจะพูดถึงเรื่องการ จัดไฟแนนซ์รถนะฮะเราไม่ได้พูดถึงสมรรถนะรถรุ่นไหนดียี่ห้อไหนดีอันนี้ ต้องบอกว่าไม่มีความสามารถเพียงพอนะฮะเพราะว่าไม่ใช่กูรูด้านรถนะฮะก็ รถยนต์จีนเนี่ยนะครับเข้ามาตีตลาดเมืองไทยเนี่ยจริงๆก็มีมานานแล้วแหละเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับจาก ยี่ห้อหนึ่งซึ่งมันเป็นสมัยก่อนเป็นของรถของอังกฤษนะแล้วก็จีนไปเทคโอเวอร์มานะครับแล้วก็บริษัท ยักษ์ใหญ่ของไทยนะครับก็เอาเข้ามาขายนะหลายปีละ นะครับแล้วก็ เมื่อล่าสุดเนี่ยไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับก็จะมี รถจีนเนี่ยเข้ามา ตีตลาดในเมืองไทยนะเป็นรถยนต์ เลยนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้มันจะมีรถที่เป็นเอามาเป็น6ล้อรถบรรทุกเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เป็นรถบัสนะที่เป็นรถพลังงานไฟฟ้านะ ตอนนี้ก็รถยนต์จีนเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ ความเขาเรียกว่าความมั่นใจของผู้บริโภคคนไทยเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยหลายๆคนก็จะบอกว่ารถจีนนะเรียกว่าจีนสินค้าจีนอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ work นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย สินค้าของจีนเนี่ยนะครับมีหลาย ระดับนะหลายคุณภาพนะ อย่างลูกค้าผมเองเนี่ยเขาจะนำสินค้าเข้ามาจากจีนเขาบอกเลย พี่อยากได้แบบไหนเอาตั้งแต่ใช้แบบ ไม่กี่ครั้งพังถูกๆก็มีหรือแบบเอาแบบดีโคตรไปเลยเอาแบบ มาตรฐานโลกไปเลยก็มีขึ้นอยู่กับว่าจะเอาแบบสินค้า เกรดคุณภาพระดับไหนมาขายเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าจีนหลายๆสินค้าที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่ธรรมดาเว้ยเช่นอะไรตอนนี้มือถือ เสี่ยวมี่อย่างเงี้ยแต่ก่อนใครได้ยินคำว่าเสี่ยวมี่นี่ก็ไม่ไหวละเสี่ยวมี่หัวเว่ยนะครับ มีอะไรอีกอะ มือถืออะนะถ้าเป็นอีกอันนึงผมที่นึกออกก็ Oppo นะ หรืออย่างตอนนี้ผมใช้โน้ตบุ๊กของผมก็ Lenovo เนี่ยอันนี้จริงๆก็เป็นของจีนนะแต่ว่าไป take over IBM มานะ นี่แหละอย่าง Lenovo เนี่ยผมชอบมากเลยเพราะว่า เปิด โน้ตบุ๊กนะเปิดมาปุ๊บ ติดเลย <laughs> ไม่ต้องกดนะครับ คือชอบมากเลยอ่ะมันเร็วมันดีมากนะครับดีมากเลยนะเพราะฉะนั้นสินค้าจีนใน ปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ใช่ความหมายเหมือนเดิมนะครับที่แบบว่าเป็นของห่วยใช้ครั้งสองครั้งก็พังไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถยนต์จีนเข้ามาขายในเมืองไทยเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็น่าจะมีคนสนใจค่อนข้างเยอะแล้วก็ราคาไม่แพงเวอร์นะสมเหตุสมผลนะ หลายคนก็คิดว่าน่าสนใจที่จะซื้อนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับรถยนต์จีนต่างๆนานาที่เข้ามาขายในเมืองไทยเนี่ยก็เริ่มบุกตลาดแล้วนะครับเริ่ม วิ่งหา dealer นะ ปกติเนี่ย dealer คนที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายต้องวิ่งเข้าหาบริษัทนะว่าเฮ้ยอยากขายรถของคุณน่ะขอฉันเป็น dealer ได้ไหมนะแต่ว่าเนี่ยนะครับ บริษัทรถยนต์จีนเนี่ยเข้ามาหา dealer ในไทยนะ วิ่งไปหา dealer ทุกเจ้าที่อยากทำหรือว่าเจ้าไหนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นทำนำเข้ารถหรูมาหรือว่านำเข้ารถ grey เนี่ยเรียกว่า grey market เนี่ยมาขายอยู่แล้วเนี่ยมีโชว์รูมอยู่แล้วเนี่ย เอารถจีนไปวางขายก็ได้นะ นะเพียงแต่ว่า คุณจะ กันศูนย์บริการให้กับรถของรถจีนครึ่งนึงอีกครึ่งนึงเป็นรถ สินค้ารถนำเข้าที่คุณเอาเข้ามาขายเหมือนเดิมก็ได้นะหรือว่าคุณมีโชว์รูมรถ นำเข้าอยู่แล้วเป็น grey market อยู่แล้วเนี่ยครึ่งนึงเนี่ยเอารถจีนไปจอดสัก 4-5 คันก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ open มากเลยนะครับแต่ว่า หลายๆคนเนี่ยนะตอนนี้บอกเลยว่า กลัวนะฮะกลัวนะฮะในการที่จะซื้อรถจีนเพราะว่าอะไรเขาบอกว่ารถจีนเนี่ยสมมุติซื้อไปนะคุณซื้อไปแป๊บเดียวราคาตกแล้วครึ่งๆเลยนะเพราะว่าอะไรความมั่นใจมันยังไม่มีไง นะมันไม่แน่ใจว่าไอ้ dealer ที่มีเกลื่อนกลาดอยู่สมมุตินะมีอยู่สัก40สาขาทั่วประเทศไทยตอนเนี้ย นะพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยผ่านสักปี2ปีจะอยู่เหลือเท่าไหร่และศูนย์บริการจะมี cover ไหมมันเขาเรียกว่าผู้บริโภคไม่มั่นใจพอผู้บริโภคไม่มั่นใจเนี่ย ไฟแนนซ์รถเขาก็ไม่มั่นใจที่จะปล่อยสินเชื่อเหมือนกันนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาว่า ตอนนี้รถยนต์จีนเนี่ยมีปัญหา ขายเนี่ยคนสนใจซื้อแต่ว่าขายเนี่ยหาคนจัดไฟแนนซ์ยากนะหา ไฟแนนซ์หรือธนาคารที่จัดไฟแนนซ์ยากนะ อย่างผมเองเนี่ยชอบเล่นรถเก่านะจะเป็นรถยุโรปซะส่วนใหญ่นะฮะ เป็นรถเก่า ระดับ10ปีอะนะเพราะว่าระดับ10ปีนี้ราคาแม่งร่วงแบบ สะใจเลยนะซื้อมาเก็บงานนะซื้อมาซ่อม <laughs> นะครับซื้อมาซ่อมแล้วก็ใช้ยาวๆแต่ว่า มันสนุกอะมันสนุกแล้วก็รถที่เราซื้อมามันจะเป็นแบบ มันจะมีแบบมันจะเป็นรุ่นที่เขาแบบ มันสวยอะเอางี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของผมคือจะหา ไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ยากนะจะมีไฟแนนซ์จัดไม่เยอะนะแล้วก็รถยุโรประดับ10ปีขึ้นไปเนี่ย ต้องดาวเยอะนะครับต้องดาวเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไปหาของดีราคาถูกตามเต็นท์ทั่วไปได้นะอย่างของผมเนี่ยซื้อรถ เบนซ์มือสองมาล่าสุดเนี่ย จัดไฟแนนซ์แล้วเหลือเงินอีก10,000ด้วยซ้ำ <laughs> นะครับเพราะว่าจับมาในราคาถูกนะครับจับมาในราคาถูกแต่ว่า ก็เก็บงานไปหลายหมื่นเหมือนกันนะครับ นั่นแหละปัญหาของการซื้อรถ มันจะมีปัญหาตัวนี้แหละเพราะว่า ในการซื้อรถเงินสดมีไม่กี่คนหรอกที่ซื้อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ผมว่าไม่น่าจะเกิน 20% หรอก อีก 80% ก็ต้องจัดไฟแนนซ์อยู่แล้วแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดไฟแนนซ์เนี่ยแล้วไม่มีไฟแนนซ์รับเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอนนะอย่างสำหรับรถจีนตอนเนี้ยนะครับ นะสำหรับอย่างที่บอกนะเรื่อง ซื้อรถจีนนะจากประเทศจีนแล้วก็จะจัดไฟแนนซ์ยากแต่ว่าบางไฟแนนซ์ที่นะจัดไฟแนนซ์ให้กับรถจีนนะ อาจจะต้องดาวกันถึง 30% นะ ก็สมมติ5 6คันละ 600,000 ดาว 30% ก็ประมาณ 180,000 ที่ว่า 200,000 คุณต้องมีนะแต่ว่าสำหรับผมเองเนี่ยสำหรับผมส่วนใหญ่นะถ้าผมต้องซื้อรถ ป้ายแดงหรือรถอะไรที่มาใช้ยาวๆนะผมจะต้องมีเงินดาวอย่างน้อย 25% นะทุกครั้งนะทุกคันที่ ผมซื้อนะอย่างไอ้ยกเว้นในล่าสุดที่ผมซื้อเนี่ย ผมไม่ต้องดาวที่ผมบอกผมจ่ายไฟแนนซ์แล้วผมได้เงินคืนมา10,000ด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าไอ้รถคันนี้ผมกะว่า ซื้อสักพักนึงแล้วผมต้องรีบขาย ผมจะต้องขายในช่วงที่ผมยังจัดไฟแนนซ์อยู่อ่ะเพราะว่าถ้าผมไม่ขายตอนที่ผมจัดไฟแนนซ์เสร็จแล้วสมมุติว่าผมซื้อคันนี้มาแล้วผมผ่อนจนจบแล้วเนี่ย นะ ผมจะขายต่อเนี่ย คนที่จะมาซื้อต่อผมอ่ะเขาจะมีปัญหาในการจัดไฟแนนซ์ นึกภาพออกไหมคือถ้าเกิดเขาอยากได้จริงเนี่ยสมมติผมขายเขาแค่ไม่กี่แสนนะเขาอยากได้จริงแต่ว่าเขาหาคนจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ ผมซวยเลยนะขายไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นผมต้องขายในขณะที่ผม ยังค้างไฟแนนซ์อยู่เช่นผมจัดไฟแนนซ์อยู่5ปีผมอาจจะขับคันนี้คือแบบรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบตอนเด็กๆอ่ะแม่งโคตรสวยเลยอยากได้อ่ะอยากขับอ่ะพอเริ่มมีตังก็ ไม่มีปัญญาซื้อป้ายแดงตั้งแต่ยุคนั้นถูกไหมก็มาซื้อเอาตอนที่มันอายุ10ปีแล้วแล้วก็อยากขับรุ่นนี้พอได้ขับแล้วมันเหมือนได้ชิมแล้วอ่ะนึกภาพออกไหม เหมือนเราแบบอยากกินอาหารเนี่ยแล้วพอเราไปชิมอร่อยรู้รสแล้วพอแล้วกูไม่กินแล้วกูไปกินอย่างอื่นต่อเหมือนกันนะลักษณะการซื้อรถของผมคือผมชอบแบบนั้นนะคือเฮ้ยรุ่นนี้กูอยากขับว่ะ อยากชอบมานานละขอขับมาสักปีนึงก็ได้ว่า <laughs> สะใจละขายทิ้งนะครับขายดาวเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่มาซื้อต่อจากผมอ่ะเขาก็ไปเปลี่ยนสัญญาแล้วก็ใช้ไฟแนนซ์เดิมที่ผมผ่อนอยู่นี่แหละ นะก็ขายดาวไปนะจะเท่าไหร่ก็ว่าไปเงินดาวอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดผมรอจนผ่อนหมดเลยเนี่ยไอคนที่จะมาซื้อต่อผมไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่า มีปัญหาในการจัดไฟแนนซ์แน่นอนเพราะอย่าง คันก่อนหน้านี้ผมขับรถยุโรปคันนึงเนี่ยผมขับจนผ่อนไฟแนนซ์หมดอ่ะแล้วพอเวลาคนจะมาซื้อผมมันหาจัดไฟแนนซ์โคตรยากเลย แต่ว่าดีตรงที่ว่าคนที่มาซื้อต่อจากผมเขาซื้อสด แต่ว่ามันก็จะหาไม่ยากไม่ง่ายไม่ใช่ไม่ยากหายากหาไม่ง่ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถยุโรปอย่างที่ผมขับอยู่ทุกวันเนี่ย ผมรู้แล้วว่าถ้าเกิดผมผ่อนจนจบ ระยะเวลาไฟแนนซ์เนี่ยคนมาซื้อต่อผมแม่งจัดไฟแนนซ์ยากผมเลยจะเป็นจำเป็นจะต้องขายช่วงเวลาที่ผมกำลังผ่อนมันอยู่ว่าใช้แค่สัก2ปีผมก็ขายแล้วคนอื่นก็มาผ่อนต่อไปไปทำเรื่องเปลี่ยนสัญญามันก็จะขายง่าย นะครับ เหมือนกัน ไฟแนนซ์รถใหม่สำหรับคนที่จะซื้อรถจีนเนี่ยต้องดาวอย่างน้อยประมาณ 30% นะต้องดาวอย่างน้อย 30% แล้วอาจจะต้องหาคนค้ำประกันเพิ่มเพราะว่า ด้วยเหตุผลที่ไฟแนนซ์มันกลัวนะครับเช่นนะผมยกตัวอย่างว่า คือถ้าเกิดสมมุติว่า ขับไปเนี่ยเอาออกมาราคาสัก 600,000 เนี่ย ขับไปสักปี2ปีราคาแม่งร่วงเหลือ 300,000 ราคาร่วงเหลือ 300,000 นี่คือราคาเต็นท์นะ แล้วเต็นท์แม่งคุณโดนกดไปอีกอ่ะประมาณ 30% สมมติว่าร่วงเหลือจาก 600,000 เหลือ 300,000 เต็นท์มันจะ discount ประมาณ 30% ก็ประมาณเหลือประมาณ 210,000 คิดดูแล้วกัน นะ แล้วช่วงเวลาผ่อนไปแค่สมมติผ่อนรถ2ปีระยะเวลาผ่อนรถ5ปีคุณผ่อนไป2ปีคุณยังเหลือจัดไฟแนนซ์อีก3ปีไอ้เงินไฟแนนซ์ค้างที่เหลืออีก3ปีเนี่ย สมมุติถ้ายึดรถมาไปขายทอดตลาดมันไม่พอนะแต่หลายคนบอกว่าอ้าวถ้าไฟแนนซ์ยึดรถไปก็ ไปขายทอดตลาดไม่พอก็ไปไล่เบี้ยกับคนกู้สิมันก็ไม่ได้ไล่เบี้ยกันง่ายๆนะเพราะบางคนก็ไม่มีอะไรให้ยึดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเนี่ยจัดไฟแนนซ์รถจีนเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อยเนี่ยผมที่ผมหาข้อมูลมานะ 25-30% นะครับเพราะว่าราคามันตกฮวบ นะแล้วก็อาจจะต้องถ้าคนกู้ไม่แข็งแรงเพียงพอเนี่ยอาจจะต้องหาคนค้ำประกัน นะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะผมลองคำนวณเล่นๆดูนะสมมุติว่า รถราคา 500,000 บาทนะครับ เนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดเราไม่ ดาว 30% อย่างที่บอกเราดาวแค่ 20% นะ 500,000 บาทดาว 20% ก็เท่ากับดาว 100,000 ถูกไหมคุณก็จะเหลือจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 400,000 นะพอจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 400,000 สมมติดอกเบี้ย 4% เนี่ยก็เท่ากับปีละ 16,000 ปีละ 16,000 5 ปีก็คือดอกเบี้ย 80,000 ถูกไหมครับ ดอกเบี้ย 80,000 เสร็จแล้วเนี่ยเอา400,000 ก็ดอกเบี้ย 80,000 บวกไอ้เงินจัดไฟแนนซ์อีก 400,000 เป็น 480,000 นะผ่อน5ปีก็คือ60เดือนเพราะฉะนั้นคุณจะต้องผ่อนรถคันนี้อยู่ที่ เดือนละ 8,000 บาทนะครับ สมมุติผ่อนไป2ปีนะแล้วโดนยึด <laughs> นะแล้วยังเหลือค่างวดอีก36งวดนะหรือว่า ไม่ต้องโดนยึดก็ได้นะคุณลองนึกภาพเหลือค่างวดอีก36งวดนะครับ36งวด36งวดนี่ก็เป็นเงินเอา 8,000 คูณเข้าไปก็ประมาณเป็นเงิน 288,000 บาท นะกรณีนี้สมมุติว่าคุณไม่โดนยึดก็ตามแต่คุณจะไปขายเต็นท์ นะ แล้ว คุณผ่อนไปแล้ว2ปียังเหลืออีก3ปีคุณยังต้องไปเทไฟแนนซ์อีกประมาณเกือบ 300,000 แต่ไอ้รถที่คุณขับเนี่ย มันต่ำกว่า 250,000 ไปแล้วอ่ะ <laughs> ใช่ไหมราคามันตกไปกว่านั้นแล้วพูดง่ายๆคือคุณเป็นหนี้มากกว่า ที่มันขายกันน่ะในเต็นท์น่ะราคาเต็นท์ขายนะ แล้วลองนึกภาพราคาเต็นท์ซื้อดูอ่ะ มันจะขยับไปยังไงเนี่ยนะคือซื้อเสร็จแล้วเนี่ย จะขยับกันยังไงต่อ ไปขายใครต่อไอ้คนซื้อบอกโอ้ยผมไปซื้อพี่ผมก็ไปจัดใหม่ที่เต็นท์เลยดีกว่าราคามันตกผมไม่ซื้อกับพี่หรอกไปผ่อนต่อไปเปลี่ยนสัญญาผมก็ไม่เอานะหรือแม้กระทั่งโดนยึดไปขายทอดตลาดนะครับขายได้ประมาณ 200,000 แสนปลายโอ้โหโดนไปอีกส่วนต่างไปอีกเป็นแสนที่ไฟแนนซ์มันต้องเจ็บปวดแล้วมันมา สืบเขาเรียกว่าไงมาตามหนี้คุณต่อถึงแม้ว่า มันมีสิทธิ์ตามหนี้แต่เกิดมันไม่ได้นะมันไม่เสี่ยงไง มันไม่เสี่ยงแล้วสภาพคล่องมัน สภาพคล่องในการซื้อขายหรือมันพูดง่ายคือมันไม่ใช่รถพิมพ์นิยมอ่ะ โอกาสที่มันจะ ราคาร่วงลงอ่ะค่อนข้างเยอะเพราะรถนะครับมันไม่ใช่ ผลงานศิลปะหรือเป็นผลงานที่เป็นแอนทีคที่แบบ มีคุณค่านะไม่ใช่นะยิ่งนานไปยิ่งเสื่อมราคานะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่ได้ทำคลิปนี้เพื่อที่จะ มาโจมตีรถยนต์จีนนะฮะเพียงแต่ผมแค่พูดถึงในแง่ของการจัดไฟแนนซ์รถนะครับว่า มันอาจจะมีปัญหา นะครับในการจัดไฟแนนซ์ว่า หนึ่งคุณต้องดาวเยอะนะครับสองเนี่ยคุณต้องแข็งแกร่งพอสมควรในคุณสมบัติในการกู้ถ้าไม่พอไม่มากเพียงพอเนี่ยอาจต้องหาคนกู้ร่วมเพื่อป้องกันความเสี่ยงของเต็นท์ไฟแนนซ์รถเขานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่บอกว่าฟังคลิปนี้แล้วแต่ก็ยังสนใจที่จะอยากได้รถจีนอยู่เพราะว่า มันประหยัด มันเป็นรถไฟฟ้ามันเป็นเทรนด์ก็ว่ากันไปนะก็ลองคำนวณดูแล้วกันว่านะถ้าคุณซื้อรถ1คันแล้วนะครับ ความสามารถในการผ่อนชำระของคุณเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะอย่างที่ผมบอกว่าแนะนำว่าในการผ่อนรถเนี่ยไม่ควรเกิน 20-30% ของ รายได้คุณนะค่างวดนะ เช่นเงินเดือนคุณสัก 30,000 นะคุณก็ควรจะผ่อนรถไม่เกิน 30% ก็คือ 9,000 บาท นะที่เหลือก็กักเอาไว้นะ เอาไว้เผื่อเป็นการสร้างภาระหนี้ในการผ่อนบ้านหรือผ่อนอย่างอื่นด้วยนะไม่ใช่ว่า แค่เงินเดือน 30,000 ก็ผ่อนรถแม่ง 15,000 แล้วอะครึ่งนึงของเงินเดือนแล้วคือคุณจะไม่สามารถไปสร้างหนี้สร้างสินอะไรต่ออีกได้แล้วกู้บ้านก็ไม่ผ่านแล้วนะเพราะนั้นเนี่ยอย่าไปทุ่มเทการผ่อนรถสมดนะครับเอาแบบพอหอมปากหอมคอนะ <laughs> แบบผมไม่ไหวนะผมผ่อนรถเดือนนึงเยอะเลยกันเพราะว่า มันมีรถหลายรุ่นที่ผมอยากขับไงไอ้รุ่นนี้ผมก็ชอบไอ้รุ่นนี้ผมก็ชอบแม่งซื้อมาขับแล้วก็แบบรถมือสองนี่ก็ซ่อมกันทุกเดือนเลยครับ <laughs> มี มีตารางการซ่อมเกือบทุกเดือนเลยนะแต่ละคันเนี่ยนะฮะก็เป็นภาระที่หนักพอสมควรนะ ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับการซื้อรถยนต์จีนนะครับลองดูเรื่องการจัดไฟแนนซ์รถนะลองหาดูว่ามีไฟแนนซ์ไหนจัดบ้างแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเป็นอย่างไรนะการต้องวางดาวกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ผมเอามา ไล่เรียงกันเพื่อประชาสัมพันธ์ไม่ใช่ประชาสัมพันธ์เอามาเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆรับรู้กันไว้ก็ตามนั้นแหละนะครับเอามาบอกกล่าวเล่า10นะใช้คำนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ